สรุปกฎหมายใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของอวและวิเคราะห์ผลกระทบต่อหลักสูตรในมหาวิทยาลัยไทย กฎหมายใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว มีการประกาศใช้กฎหมายใหม่สองฉบับดังนี้ พระราชบัญญัติการอุดมศึกษา พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระราชบัญญัติสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลกระทบต่อหลักสูตรในมหาวิทยาลัยไทย กฎหมายใหม่ทั้งสองฉบับนี้มีผลกระทบต่อหลักสูตรในมหาวิทยาลัยไทย ดังนี้ หนึ่ง เน้นความยืดหยุ่นและความหลากหลาย กฎหมายใหม่ให้อิสระแก่ university ในการออกแบบหลักสูตรมากขึ้น มหาวิทยาลัยสามารถจัดหลักสูตรที่ยืดหยุ่นและหลากหลายเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนและตลาดงาน สอง เน้นทักษะแห่งอนาคต กฎหมายใหม่เน้นการพัฒนาทักษะแห่งอนาคต เช่น ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการสื่อสาร และทักษะการทำงานเป็นทีมหลักสูตรใหม่จะต้องพัฒนาทักษะเหล่านี้ให้นักศึกษา สาม เน้นการเรียนรู้ตลอดชีวิต กฎหมายใหม่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มหาวิทยาลัยจะต้องจัดหลักสูตรที่รองรับผู้เรียนทุกวัยและทุกระดับ สี่ เน้นความเชื่อมโยงกับภาคเอกชน กฎหมายใหม่ส่งเสริมความเชื่อมโยงระหว่างมหาวิทยาลัยกับภาคเอกชน มหาวิทยาลัยจะต้องจัดหลักสูตรที่ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดงาน ห้า เน้นการประกันคุณภาพกฎหมายใหม่กำหนดให้มหาวิทยาลัยมีระบบประกันคุณภาพหลักสูตร มหาวิทยาลัยจะต้องประเมินผลหลักสูตรอย่างสม่ำเสมอ ตัวอย่างผลกระทบ มหาวิทยาลัยอาจเปิดหลักสูตรใหม่ที่เน้นทักษะแห่งอนาคต เช่น ปัญญาประดิษฐ์วิทยาการข้อมูลและเทคโนโลยีชีวภาพ มหาวิทยาลัยอาจจัดหลักสูตรแบบออนไลน์และแบบผสมผสานเพื่อรองรับผู้เรียนทุกวัยและทุกระดับมหาวิทยาลัยอาจมีความร่วมมือกับภาคเอกชนมากขึ้นในการออกแบบหลักสูตรและฝึกนักศึกษา กฎหมายใหม่ อว มีผลกระทบต่อหลักสูตรในมหาวิทยาลัยไทย มหาวิทยาลัยจะต้องปรับหลักสูตรให้สอดคล้องกับกฎหมายใหม่ หลักสูตรใหม่จะต้องเน้นความยืดหยุ่น ความหลากหลายทักษะแห่งอนาคตการเรียนรู้ตลอดชีวิตความเชื่อมโยงกับภาคเอกชนและการประกันคุณภาพ